สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับน้องกระต่ายน้อยคือเก่าครับ กินหญ้าขนครับพี่น้อง กินหญ้าขนกับอาหารเม็ดครับ แน่นอนนี่เลยพี่น้อง อาทิตย์ละเที่ยได้ครับหญ้าขนนี่ครับ ใหญ่ครับอีหลีพี่น้องครับ ตัวใหญ่มากครับ เบิ่งโลดเบิ่งตัวขาวๆเลยครับ ตอนมาตัวน้อยๆนึงครับพี่น้อง ตอนนี้ใหญ่ขนาดเลยเบิ่งโลด สีทั่วอายมันนะครับ ขอกำลังใจให้ น้องๆเลยเด้อครับ โบโบมานี่ลุกมาโบมาเร็วๆโบมาเร็วมา มานี่มามานี่เร็ว มาเร็ว โอ้ใหญ่แฮงพี่น้องเห็นบ่ ยาวอัดลาดเลย มานี่มากินอะไร เอาอะไรเปล่า <laughs> กินหญ้าพี่น้อง ใหญ่ทั่วกันนะ <laughs> ใหญ่ทั่วกันนะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับกดติดตามให้นำครับ มื้อนี้ก็อยู่กับน้องโบครับน้องลูซี่ครับ ครับผมติดตามคลิปเฮาในเด้อครับ มื้อนี้เฮาสิไปไสติดตามคลิปในเด้อครับ มีโครงการนะครับมื้อนี้ครับ โอ้งามงามงามพี่น้องใหญ่ดีครับพุ่นน่ะ อ้วนตึกเลยพี่น้องสุดยอดครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้องนะครับขอบคุณครับ